และนี่นะคะก็คือ 4 สิ่งที่เราได้รับฟังมาจากลูกค้าแล้วสรุปมาให้แล้วว่าเป็น 4 สิ่งที่ลูกค้า Hadara love ที่จะมีในกระเป๋าและเราก็เอาทั้ง 4 อย่างนี้นะคะ มาอยู่ในกระเป๋ารุ่นนี้แล้วค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋า Super Maximum Pack ค่ะ คือใส่ได้หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กขนาด 15 นิ้วนะคะ ขออนุญาตติ๊กนะคะ
ติ๊กไปเลยจ้า
ใส่ได้ค่ะ
อ่ะ
ใส่แฟ้ม A4 ใส่ได้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
สายสะพาย cross body เส้นหนา 2 นิ้วนะคะ มีค่ะ และสุดท้ายนะคะ ฐานกว้างฐานใหญ่ขนาดนี้ แต่พอใส่ของเต็มฐานไม่ย้วยค่ะ
ไม่ย้วยค่ะตบมือตบมือตบมือ
นะตบมือ
อ่ะตบมือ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 
ตบมือค่ะตบมือค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าน้องรุ่นนี้ทำไมถึงถูกใจสายแบกนะคะ โดยเฉพาะสาวๆที่ทำงานออฟฟิศนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันที่เราต้องแบกมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือแฟ้ม A4 และแล็ปท็อปแล้วแล็ปท็อปวันนี้เราจัดเต็มมาให้ถึง 15 นิ้ว
15 นิ้วอันนี้ 15.7 เขาแอบบอก
15.7 นะคะ นี่จะเทียบให้ดูเรามีทั้ง 15 13 14 นะคะ
มีคนแอบถ่ายคลิปเรา
ใช่คือมันใส่ได้ทั้งหมดนี้มัน 15 ใส่ได้ 14 13 ก็ใส่ได้
ได้
เนาะแฟ้ม A4 นะคะ นี่แฟ้มงาน Hadara เองเนาะใส่ได้ไม่ต้องแบก ทรงจีบสวยงามกำลังดีไม่ดูตันไม่ดูเทอะทะนะคะ
จริง
และด้านในเป็นช่องเก็บแบบ 360 องศาดูค่ะทุกคน เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ร่มขวดน้ำอันนี้ร่มเพิ่งใส่มานะ ตรงนี้ใส่กล่องแว่นก็ได้นะคะ จริงๆร่มอ่ะเราใส่อย่างนี้ก็ได้พี่นกนี่
นี่เห็นไหม
เห็นไหม มันเก็บอะไรสนุกมากอ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกให้ดูก่อน
สุดๆ
อันนี้จะเป็นแบบว่าหนังสือนะคะแล้วก็ทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียกไซส์ใหญ่เบิ่ม
ห่อใหญ่ใครพก ขนาดนี้จริงๆเราพกกันแค่นี้เองลูกนี่ไม่ต้องพกใหญ่ขนาดนั้น
นิ้งวันนี้นิ้งมาแนวเป็นคุณครูอะ
นะ นี่ใช่อันนี้นะคะ ดูสิแล้วคะทุกคนเนี่ย มันมีช่องแบบรอบทิศให้คุณจัดเก็บแล้วไม่พอ space ด้านข้างตรงปีกขยายทำให้สามารถใส่แล็ปท็อปขนาด 15 นิ้วได้เลิศมาก กระติกน้ำอย่างนี้ มีที่ใส่ให้นะคะ ด้านข้างเป็นยางยืด ฝั่งนี้เป็นช่องอเนกประสงค์เนาะก็ใส่ได้หลายอย่าง
และใส่ของเยอะยังไงก็ไม่ย้วยค่ะ
นะคะ ฐานไม่ย้วย เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปให้ดูนะคะแล้วก็
อะไรเมื่อกี้ใส่อะไรไป
เมื่อกี้เอ้ยยังไม่หมดขอให้ดูอีกช่องหนึ่งพี่นกมันคือช่องด้านหลังลูกค้าบอกแล้วเครื่องสำอางของพี่ล่ะ
อ่ะ
มีแน่นอนนะคะเครื่องใส่ช่องใส่ cosmetic อยู่ด้านหลังตรงนี้เองค่ะนะโทรศัพท์เนี่ยจะใส่ไปด้านหน้าตรงนี้ก็ได้
นี่
หรือว่าจะเสียบมาในช่องนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีช่องของเขาอยู่แล้วอะเนาะ
อืม
อ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวจะใส่ของดูว่าก้นไม่ย้วยยังไง รุ่นนี้จะมาพร้อมกับสายยาว cross body นะคะ เส้นหนา 2 นิ้วด้วยเนาะเพื่อรองรับน้ำหนักและก็ไซส์ของเขา
เหมือนที่เราบอกไปตอนต้นคลิปเลย
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ของกลับเข้าไปให้ดูนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะ เห็นอยู่นะว่ามีอะไรบ้างเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวอ่ะใส่ A4 กับ
อันนี้แล็ปท็อป 14 นิ้ว
อ่ะเหรอเอา14 นิ้ว
เอา 15 นิ้วดีกว่าเราใส่แบบ
อ่ะ 15 นิ้วดีกว่าวัดไปเลย
จัดเต็มให้ลูกค้าไปเลย อันนี้คือไซส์ใหญ่สุด อันนี้เป็นแล็ปท็อปขนาด 15 นิ้วนะคะ
ไม่ใช่ Hadara ทำไม่ได้นะคะการที่ใส่ของเยอะขนาดนี้แต่ฐานกระเป๋าไม่ย้วยเนี่ย
ปกติอะลูกค้าแล็ปท็อปเนี่ยลูกค้าจะใส่เป็นแบบซองใส่แล็ปท็อปเนาะอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม เออ
แล้วก็ใส่อย่างนี้แต่เราไม่ต้องพกกระเป๋าแล็ปท็อปแยกแล้วไงเนาะให้มันเกะกะพลุงพลังเราใบเดียวจบไปเลยอะแล้วสมมุติอย่างนี้นะคะบางทีเราก็เอ้ยแบบคล้องไหล่บางทีก็อาจจะแบบไม่สะดวกนะคะ เรา cross ได้เนาะเรามีสาย
ใช่
cross ให้ อันนี้ก็จะเป็นสาย
สอง
cross ขนาดหนา 2 นิ้วเป็นสายบุฟองน้ำหนา 5 มิลลิเมตรหนานุ่มรองรับแรงกระแทกกระจายน้ำหนักได้ดีนะคะ
อืม
เพื่อรองรับน้ำหนักของทั้งแล็ปท็อปและเอกสารที่เราพกในแต่ละวันเนาะ อันนี้อ่ะเห็นไหมถือให้ดู
ไม่หย้วย
ฐานกระเป๋าที่หนาขนาดนี้
ดูดิลูกค้าหนามาก
ตรงเปรี้ยไม่ย้วย เก็บทรงสวยมาก รุ่นนี้ทรงดีจริงๆ
ตาม checklist ที่เราทำเป๊ะๆเชิฟ
ตาม checklist โชว์เล็กนะคะโชว์ checklist ได้ทุกข้อ
นี่ได้ทุกข้อ
เต็ม 100%มีแต่สีสวยๆนะคะใครอยากกำลังหากระเป๋านะคะ
นี่ สีตามนี้นะ
ไปทำงาน up look หรือจริงๆอ่ะไม่ต้องสะพายไปทำงานก็ได้ค่ะลูกค้า มันสามารถสะพายเป็นกระเป๋าทรง oversize ได้เลยเขาเรียกว่าทรงปีก trapeze หรือเปล่าเนาะที่ก่อนหน้านี้เขาฮิตกัน ตรงนี้จริงๆ
ใช่
ถ้าเราไม่ใส่ขวดน้ำมันมีกระดุมเก็บทรงนะคะ พี่นกเห็นไหม
อืมอืม
เนี่ยมันสามารถเก็บทรงได้ก็คือเราสามารถสะพายเป็นทรง oversize นะคะ ไปเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ด้วยเพราะ cross body ได้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับรุ่นนี้ค่ะ รุ่น The Bag
The Bag
The Bag เวอร์ชันใหม่ของเรา
Max Pack แบกกว่าเดิม
แบกกว่าเดิมพอใส่ได้
เพิ่มเติมคือความสบาย
ใช่ค่ะ
เพียงสั่งซื้อกระเป๋า Hadara รุ่นใดก็ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รับเลยทันที น้ำหอม Hadara Enchanted Perfume น้ำหอมเสริมโชค1ขวดฟรี มีให้เลือกถึง 3 กลิ่นให้ได้เสริมเสน่ห์ ความมั่นใจ และโอกาสใหม่ๆในทุกวันช็อปได้แล้วทั้งออนไลน์และหน้าสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง 1 มีนาคม 2569 เท่านั้น